โยมให้ทานเป็นอติเรกให้ทานมากมายเยอะแยะเลย แต่โยมไม่รักษาศีลไม่ภาวนา นะ โยมไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะยามา นะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีไล่ไปถึงปรนิมิตวสวัตตี แต่หลังจากตายจากเทวดาพวกนี้แล้วก็ไปเกิดในนรกในเดรัจฉานเปรตวิสัย เราคุยกันไม่จบ ต้องคุยให้จบถึงตอนเทวดาตายด้วย พระพุทธเจ้าเนี่ยคุยจบพรหมตายไปไหนเทวดาตายไปไหนไปนรกกันหมด นะ และเท่ากับดินมหาปฐพีที่รอดกลับมาเป็นเทวดาและมนุษย์อีกเท่ากับเศษดินปลายเล็บ ให้ทานมาทุกประเภทเลยพระสารีบุตรเป็นคนถาม นะ บอกให้ทานยังไงได้ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ให้ทานยังไงไม่ได้ผลใหญ่ไม่ได้อานิสงส์ใหญ่พุทธเจ้าบอกสารีบุตร คนบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยความหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้เคยคิดกันบ้างไหมเคยทั้งนั้นเลยใช่ไหม <coughs> ไอ้พวกนี้ตายไปจะไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะ แต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามี พวกที่สองคิดว่าให้ทานเป็นการดีไม่คิดแบบแรก ไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสมไม่คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้แต่คิดว่าให้ทานเป็นการดี คิดแค่นี้ โยมก็เคยคิดให้ทานไปเถอะแหมทำความดีนะใช่ไหม พวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ สูงขึ้นมานิดหนึ่ง แต่หลังจากตายแล้วก็เป็น อาคามีต้องกลับมาสู่สังสารวัฏไม่พ้นนรกอีกเหมือนกัน อีกพวกหนึ่งไม่คิดทั้งสองแบบแต่คิดว่า ให้ทานตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมา เคยไหมเคย นะเอาข้าวเอาน้ำไปให้ไปถวายที่นั่นโน่นนี่ พวกนี้ก็อาคามีเหมือนกันไม่พ้นนรก นะ อีกพวกหนึ่งเขาจะคิดว่า สมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า เขาจึงถวายข้าวน้ำผ้า ยวดยานระเบียบของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ครั้นตายแล้วเขาก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดา นะ ไล่ชั้นสูงขึ้นไปอีกนะ ไปเป็นเทวดาชั้นดุสิต นะอีกพวกหนึ่งให้ทานเนี่ยคิดว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ ซึ่งอันนี้ก็มีสอนกันเยอะให้ไปเถอะสบายใจสุขใจก็พอแล้วใช่ไหม ไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าปารนิมิตวสวัตตีเป็นเทวดาชั้นสูงที่สุดในชั้นกามภพ ยังมีสูงอีกคือชั้นรูปภพและอรูปภพอีกเยอะเลยนะ ปารนิมิตวสวัตตีตายแล้วเป็นยังไงเป็นอาคามีอีกเช่นกันไม่พ้นนรก